ตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไชยเจริญจังหวัดยโสธรครับ แม่ลูกงามๆขาย43,000นะครับนี่นะครับ แม่สูง135บวกนะครับ135บวกนะครับ แม่กับม่านนะครับขายเป็นร้อยเนื้อนะครับ43ครับ ลูกสาวก็งามงาม เวียดนามก็ซื้อไปนะครับ เดี๋ยวขายเวียดนาม43ครับ มื้อนี้ร้อยเลี้ยงนับกาดสูงนะครับมื้อนี้ตึงขึ้นนะครับ ขยับนะครับ โคมแม่ลูกก็ขยับ18,000 25,000นะครับ28,000 30,000นะครับ มื้อนี้งัวเลี้ยงขยับขึ้นนะครับ สาวน้อยก็14,000 13,000 14,000 15,000นะครับ16,000นะครับ13,000 14,000 15,000 16,000ร้อยเนื้อก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับหนุ่มน้อยสาวน้อยสูง115บวก120นะคงที่นะครับ5,000 6,000 7,000นะครับ อันมีเด็กหน่อยอยู่เพิ่นคุ้มขายกัน5,000ตึงครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง125บวก130 นี่
ขายข่อยไปเลี้ยงสบา ข่อยบ่มีเงิน โอ้ยก็จะเป่าสูงแม่เนาะ เธอข่อยว่าข่อยก็รีบโตนมันข่อยว่า จังซี่ล่ะข่อยขายก็มึง อย่าอาว่าสูงเลยแม่ล่ะเดี๋ยวไปก็ต้ม ให้ข่อยไปเลี้ยงแล้วจะจังไปซื้อคืนเดี๋ยวจังบ่ได้ ซื้อแพง
นี่เด้งัวน้อยไปเลี้ยง
เอามีอยู่
เออ มึง ขายว่า5300
5,300นะมนอยากนะครับตัวนั้นนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยสูง125บวก130นะขึ้นนะครับขยับขึ้นนะครับมื้อนี้นะครับ13,000 15,000 16,000นะครับได้ขายนะครับ สตาร์ท7,000เพดาน16,000มื้อนี้นะครับ สาวน้อยร้อยเลี้ยงตึงครับมื้อนี้นะครับ เทศกาลนะครับ คนพ่อแม่พี่น้องประชาชนเฮาเกี่ยวข้าวนะครับ
จังได๋ข่อยซื้อ52ล่ะ
เกี่ยวข้าวแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็
ไปจังหน่อยลบนุ่ม จังหน่อยลบนุ่ม
ตัวเจ้าบาทพ่อน เดี๋ยวนี้ข่อยมองข่อยเอาเงินข่อยว่าเดี๋ยว5300
ร้อยเนื้อร้อยใหญ่ก็ได้ขายออก23นะครับส่วนมากนะครับ ตัวใหญ่ๆได้ขายออก23นะครับ
ไปแม่มัน
นี่นะครับรุ่นนี้นะครับ
จักบาทล่ะ
ตัวมื้อนี้เวียดนามซื้องัวหน่อยลงนะครับไปซื้อควายหลายนะครับ
มาที่โจ๊กให้เรา300มาตาที่นี้ไม่แด่
วิธีนี้เลยที่
เออ
นะ แต่ว่าสถานการณ์คึกคักนะครับ ดีขึ้นอยู่มื้อนี้นะครับ ซื้อขายกันคล่องขึ้นนะครับ เบิ่งสถานการณ์เครื่องดื่มก็หลายขึ้นอยู่นะครับ ขายงัวถือกระป๋องหลายคนอยู่นะครับพูดเวียดนามซื้อแล้วเวียดนามซื้อแล้วไปเบิ่งกันนะครับ งัวงามนี่ จักบาท งัวเนื้อแน่นๆ
โอ้ยอยากขาย
25 25,700เอสันเวียดนาม ครับ สูง135บวกอ้วนๆหนาๆนะครับ
ไทยแลนด์ ไทยแลนด์
<laughs>
เยอะแยะ เวียดนามต่อเก่ง
เออ ซื้อนะครับ
เก่งแล้วเราต้องขายเก่งด้วย
25 ครับ ร้อยเนื้อก็ยังมันลอยนี่นะครับ ล่าสุดเวียดนามนะครับทักทาย20ท่านนะครับขอบคุณ1ไลค์นะครับ หนาปะนะครับ25 25,700คิดว่าซื้อมา25ได้กำไร700มื้อนี้หนุ่มน้อยๆพ่อพันธุ์ก็รอๆก็ตึงจักหน่อยนะครับนี่นะครับ 18,000 19,000นะครับเปิดมานะครับ ก็ไม่ลูกจ้อยๆมื้อนี้ก็18,000 18,000นะครับเปิด ร้อยเลี้ยงมื้อนี้ตั้งการ์ดสูงนะครับ เกี่ยวข้าวหลายแล้วกำลังซื้อเริ่มสิมีแล้วเกษตรกรก็สิเริ่มซื้องัวนะครับ เกษตรกรเริ่มซื้องัวไปเลี้ยงเนี่ยก็มีกำลังซื้อเข้ามาเนี่ยนะครับ มีแรงกระตุ้นซื้องัวเนี่ยนะครับ ตั้งการ์ดสูงแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ ช่วงทำกำไรนะครับ ช่วงนี้ช่วงทำกำไรงัวเลี้ยงนะครับ หลังจากงัวเลี้ยงซบเซามาโดนนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้ ลูกจักโตนั่นประมาณ ลูกจักโตนะครับ
ลูกสองตัว
นี่ลูกตัวที่สอง ลูกสองตัวสันวานะครับ สูงประมาณ135บวกนะครับ135บวกนะครับ25สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080
080
936
936
2367
2367นะครับแม่สีจำปานะครับ ลูก สีมุมๆนะครับ ลูกมุมๆรอๆนะครับมื้อนี้ร้อยเลี้ยงกาดสูงหน่อยนะ นมดีนมซีอยู่นะครับนมดีนมซีอยู่นะครับ เครื่องดำนะครับ สีจำปานะครับ ท่ายืนสวยนะครับ ลูกกับไปเลี้ยงให้มันขุนเนี่ยมันอ้วนขึ้นก็เป็นตะเบิงนะครับ เป็นตะเบิงอยู่ดอกนะครับ โอ้ สาวหน่อยงาม สาวหน่อยงาม สาวหน่อยจักบาทนะครับ ตัวไหน12,700นะครับ12,700พี่น้องนะสาวหน่อยสวยๆนะครับ ไข่125บวก130นะครับ12,700เครื่องดำๆนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับ เครื่องดำสวยๆนะครับ ท่ายืนสวยด้วยนะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
089
089
533
533
2688
2688ครับสนใจต้องมาสอบถามนะครับสาวน้อยนะครับ กำลังเป็นตะเลี่ยงนะครับนี่ช่วงนี้นะ นี่ถือว่าเปิดราคาเบาๆนะครับ มื้อนี้ร้อยเลี้ยงกาดสูงหลายตัวนะครับ ครับขอบคุณครับ สวยเด้ เลี้ยงเป็นได้กับไรอยู่นะครับจะได้กับไรไปหนาอยู่นะครับ ซื้องัวจอยๆเนี่ยไปเลี้ยงมันสิอ้วนขึ้นนะครับ ซื้องัวงามงัวอ้วนไปนี่มันเลี้ยงไปเนี่ยหาหญ้าบ่ได้มันสิจ่อยลงจ่อยลงสิขาดทุนไปหนานะครับ ซื้องัวจ่อยงัวน้อย มื้อนี้งัวงามมันก็ ถามแล้วงัวงามก็35,000นะครับ สูงๆนะครับ งัวงามก็ยังถูกๆนะครับผู้ใดมักนะครับ นะครับ160บวกนะครับงัวงาม160บวก35,000นะครับ ย่างรอหลิน ผู้ชมหลายนะครับนัดนี้ลมหนาวมากแล้วผู้ชม รอยเนื้ออยาก เงียบๆนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ มื้อนี้ ใบเขียนใบซื้อขายกัน ใบซื้อขายก็ได้เฮ็ดหลายอยู่นะครับใบซื้อขายเฮ็ดหลายอยู่นะครับ3 คน 4 คนนะครับ ส่วนเวียดนาม
500ไซ ขายก็ยังขาด จักบาทครับ
เอาแม่นขาดดีครับ
พอ500ได้บ่ สาวน้อยต้อง500เด้อพ่อ
เจ๊แยกใช่ไหมเจ๊
ฮะ
แยกว่า
บ่อยากแยกก็ได้มาขายแม่นบ่
บ่คนขายบ่คนขายก็สิแยกอ่ะ อันนี้ขายลูกมันหมดแล้ว
สาวน้อย 12,500
8,000แยกอยู่ อันนี้8,000
เดี๋ยวขึ้นมาเดี๋ยว6,000
เอามาขายแม่บ่ได้เนาะ
แม่ลูกเศร้าหามื้อนี้ตึงนะครับ ร้อยเลี่ยงตึงนะครับ สวัสดี28ท่านนะครับทักทายนะครับ
ลงมา
ขอบคุณ3ไลค์นะครับ
ก็แน่รถสีส้มเด้อ
นะครับ ไทยกลางๆสูง130บวกนะครับ เมียลูกมันนี่ก็เศร้าหานะครับเปิดกันตึงนะครับตั้งกาดสูงครับมื้อนี้นะครับ กาดสูงดีนะครับร้อยเลี่ยงมื้อนี้นะครับ แม่ลูก38สูง140บวกนะครับ145นะครับ อ้วนๆนะ ใช่ครับ นั่น เศร้าหาไปแล้ว เนี่ยอ้วนนี่ไงเศร้าหา สาวน้อยสวยๆกล้ามเนื้อดีดี เบิ่งกล้ามเนื้อส่วนท้ายนะครับกล้ามเนื้อ ส่วนท้องส่วนหลังนะครับส่วนท้ายกล้ามเนื้อดีครับ เวียดนามสื่อ 14,500ได้ราคานะครับวันนี้ซื้อแพงนี่มัน
ไปยังอยู่เนี่ย
นัดที่แล้วซื้อ12,000นี่นะครับ วันนี้14,500ครับ นะครับสูง125บวกนะครับ ได้นะครับ14,500นะครับ สาวน้อยขยับขึ้นนะครับวันนี้เด็กขาย14,000นะครับ นะครับจาก10,000 12,000นะครับนัดที่เดียวนะแต่ว่าตัวนี้งามอีหลี นะครับ ไปเป็นแม่พันธุ์ทางเวียดนามหมดแล้วนะครับกล้ามเนื้อมันสวยนะครับเบิ่งกล้ามเนื้อมันนะครับ ส่วนท้องส่วนหลังนะครับ ส่วนท้าย
ตัวนี้มันกระลุดแล้วนะ ตัวนี้แม่สาวว่าท่านเสื่องแต่ว่าตัวนี้มันดูว่า
แม่ม่าน เป็นให้ราคากันยัง สาวใหญ่ๆ35มันว่านะครับ เอา แม่นนะ ฟันแท้หนึ่งคู่นะครับรอบความผสมนะครับ สูง160บวกนะครับ ตอนนี้คนมาให้28อยู่นะ <laughs> 35นะแม่ม่านจะบาทนะครับ
แม่มันห้อง22,000
22นะครับใครสิออกแล้ว
มาล่าออก
ครับ ครับกับรถคอดมากระล่าสุดนะครับ22 35สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
064
064
360
360
393
3936ใจโทรมาสอบถามเลย อ้วนหนานะครับ สูงประมาณ103เนี่ยแหละนะครับ สูงประมาณ130นะครับ ครับ กำหนดคลอดมกรานะครับ หัวโล้นคุดเขานะครับแดงดีเข้มดีนะ คุณนะ130กับ160 <laughs> ยืนใส่กัน160ว่าท่านเดว่าท่านเสื่องนะครับว่าจะได้แขวคู่นะครับ แขวกำลังขึ้นนะครับ นะครับเปิดต่อเบิ้งนะครับเป็นเปิดมา35นะครับ ทักทายนะครับ ฮัลโหลครับอาบัง พี่ชายภาษา มาทางไหนเนาะ ภาษาอินเดียบ่ มาทางไหนไอ้อินเดียหรือเนปาลเจ้า <laughs> อินเดียเนปาลบังกลาเทศเนี่ย เอา นามัสเตว่ะเออแม่นทางนั้นนะ <laughs> นามัสเตอาบัง บาบู ตัวใดเรียกให้เศร้าครับ
เห็นอยู่ตัวน่ะ บักเก้าอยู่ตัว
ไว้ก็สิมีหน้าเดียวมีหลายหน้า
บักเก้าเดียว
ค่ารถไปฮอดก็ยังว่ากันเนาะ
มา ครับ บรรยากาศซื้อพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรเริ่มมาซื้องัวแล้วนะครับ นะผู้ใดอยากได้งัวถือกับท่านแล้วนะครับตัวนี้นะครับ งัวเลี้ยงตึงนะครับ กำลังซื้อ ทะลักเข้าสนามแล้วนะครับ กำลังซื้อทะลักเข้าสนามนะครับงัวเลี้ยงตึงนะครับ งัวเลี้ยงกาสูงนะครับ ช่วงนี้นะครับ เริ่มมีกำลังซื้อเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวฮอด ครับ 25
เอาไผสิซื้อไผสิซื้อ เออ ไผสิซื้อ
โอ้ย เอ้าไม่ไอ้ต่อเจ้าไม่ให้
บ่เอานั่นเด้
เอา
แต่ตอนนั้นคนนี้ว่าให้4,900แล้วก็ไปเสียว5,000คนบ่เอาคนไหนคนนี้ต่อ เออ
เถียงกัน
ไม่เอาขอ5,000บอกไม่ให้
เจ้าว่าบ่เอาไปให้เราต่อ
ตีกันเลยตีกันเลย เดี๋ยวอ้าว
เอา
น้ำมันไม่กดดัน
เจ้าบ่เอา
เออ ก็เจ้าบอกให้ขายไปเลย
เวียดนามเริ่ม ต่อกันเอา จะตีกันเอาเปล่า
ถ้าเจ้าเอาถ้าเจ้าเอา บ่ขายเจ้าว่าบ่เอา
เออเนี่ยเขาไม่เอาก็
เออกันเลยเดี๋ยวเจ้าก็บ่ซื้อ
เอา
ใจยังไว้เดี๋ยวก็บ่ซื้อเว้ย
เอาก็เจ้าบอกให้ขายไปเลยเด้อ
เขาสิซื้อเขาสิซื้อ
ยื้อ ยื้อยื้อโดน ยื้อโดนพอมีคนมาซื้อนะครับตกลงราคากันได้แล้วครับ
อันนี้ มันให้949ขอ5,000เต็มเอาเขาบอกคนนั้นมาตอบบอกเอาขายเลยเอาขายคนนั้นให้5,000ไอ้นี่บอกไอ้นี่มันซื้อ
เอาผู้นี้สิซื้อ
เออ อันนี้มันขายไปแค่100เดียว
จบไปแล้วนะครับ
ขายกันแค่100เดียวแรกอ่ะ แล้วนี่เขาบอกว่าขายเลย
เล่น เล่นตัวเล่นตัวจัด
เล่นน่ะ ปล่อยให้มันตีกันแล้วนะ
เล่นตัวจัดเลยพอมีคนมาซื้อตัดหน้าแล้วก็มีปัญหาไง
ร้อย เดี๋ยวอ๋อเลี้ยงเบียร์เลยเนาะ
เอานะครับ ส่วนมากมื้อนี้ก็ได้ขาย 22,000 25,000นะครับร้อยเนื้อนะครับ ร้อยเนื้อก็ยังตึงใจจักหน่อยอยู่นะครับ ทักทาย34ท่านขอบคุณ5ไลค์นะครับ
7:40ครับ ครับครับครับ
มื้อนี้งัวก็ได้ขายหลายอยู่นะครับ แต่ว่ากำลังซื้อเนี่ยเทไปทางกระบือหลายนะครับ กันไปอีกแล้วนะครับ สาวน้อยก็ขยับขึ้นนะครับ14,000 15,000นะ14,000นะครับนั่นตัวละ14,000นะขายไปนะครับ สาวน้อยมื้อนี้นะครับ เป็นคายนะครับมื้อนี้นะครับ ร้อยเลี้ยงขยับขึ้นนะครับ มาซื้อนะครับ ซื้อ ตัวที่ซื้องัวเนื้อมื้อนี้ ลดลงนะครับ เครื่องดื่มหลายขึ้นนะครับ ได้กำไรหลายอยู่นะครับมื้อนี้นะครับ บ่รู้ว่าได้กำไรหลายหรือว่าขายงัวคล่องขึ้นนะครับ แต่ว่าเห็นถือกระป๋องกัน นะครับ มื้อนี้นายฮ้อยถือกระป๋องกันเป็นแถวนะครับ ถือกระป๋องกันเป็นแถวนะครับ แสดงว่า สภาพคล่องดีขึ้นอยู่นะครับเอาโซนทางงัวมื้อนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ พอได้เล่มกันอยู่ โอ้มื้อนี้
ขายแล้วครับขายแล้วครับ
<laughs> หมานมาครับมื้อนี้ พอได้เล่มมาครับมื้อนี้
พอได้เลี้ยมมื้อนี้พอได้เลี้ยมอยู่ดอ้ก
โอ ยนะ เห็นเครื่องดื่มกันหลายอยู่ครับ พอได้เล่มอยู่นะครับก็ไปได้ <laughs> โอ้ ได้กลับบ้านตัวหนึงครับมื้อนี้
ได้ตัวนึง
โอ้ ตึง
18,000
18,000
เออ ซื้อมันบ่มี
มื้อนี้ มันตึงจักหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับรอยเลี้ยงก็ตึงขึ้น
เลยง่วงเริ่มบ่ติดแล้ว
<laughs> ครับ
ผมเวียนทำตัวน่าเกลียดด้วยเวียน
<laughs> ครับ เอานะครับมื้อนี้ซื้อควายเล็งซื้อนะครับ มื้อนี้เล็งซื้อควายนะครับ เวียดนามโอ้ได้เลยนะ ครับขายออกแล้วนะครับ มื้อนี้ตัวใหญ่ๆก็ได้ขาย30,000นะครับแม่สูง135นะครับอ้วนๆหนาๆนั่นนะครับ ทางโซนควายขายดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ ราคาก็ยังบ่ทันได้ขยับนะครับ แม่สูง135บวกอ้วนๆใหญ่ๆก็นะครับ 40,000นะครับ แต่ว่า30,000 40,000ได้ขายนะครับ 30,000 40,000ได้ขายนะครับ เบิ่งงัวจ่อยกัน เบิ่งควายจ่อยกันนะ แม่ลูกตัวผู้นะ ควายจ่อยๆเป็นจั่งใดนะครับ แม่ลูกตัวผู้ หน้ามันคือบ่คือกัน <laughs> แม่กับลูกกันอยู่ <laughs> ครับค่าจักบาทครับคมนี่
พวกนี้
25 25,000นะแม่ขาดน้ำเลี้ยงจังหน่อยนะครับเป็นอีสานเราเก่านะครับ วงเขาสวยเลย25,000แม่ลูกตัวผู้นะครับ แม่ลูกตัวผู้นะครับ ซื้อไปไว้ เป็น ครับ ปีหน้าก็ได้กำไรอยู่ดอกนะครับเดี๋ยวลูกก็ใหญ่แล้วนะครับ แม่ก็สิได้เสื่องอยู่นี่ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
082
082
832
8321
762
762นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะ แม่ขาดน้ำเลี้ยงนะครับสาว25เปิดมานะครับ หางดำดีนะครับ หางดำดีนะครับ แม่สูงประมาณ130นี่แหละนะครับขาดน้ำเลี้ยงนะครับ ครับ มือนี้ มันไปใส่หรอแม่นี่ นะครับ จำนวนในห้อยก็ยังบ่ทันได้เพิ่มนะครับ กระบือกับเขาสนามหลายขึ้นนะครับ กระบือเขาสนามหลายอยู่นะครับ 60% นะครับ แต่ผู้ชมหลายหลายเมื่อเช้านี้ทางวัวทางกระบือผู้ชมหลายนะครับเวียดนามก็เทกลับมาทางควายนะครับ เวียดนามเทกลับมาทางควายนะครับ ตัวใหญ่ๆเดี๋ยวขาย4อยู่นะครับ40,000อยู่นะครับ แล้วลูกสาวเบอร์มันอยู่เสีย เบอร์ลูกสาว ควายงามควายลูกคอกกับควายลูกคอกมาเลย <laughs> ควายงามควายเลี้ยงก็ลูกงามกันเจ้าบาทครับป๋า
เดี๋ยวได้50,000
แม่ลูก50,000เท่านั้นนะครับ แม่สูง135เบอร์ลูกสาวนะครับ50,000ว่าซั่นนะลูกโตดีนะครับ ลูกโตดีครับนะครับทักทาย48ท่านนะครับขอบคุณ6ไลค์นะครับ สวาบแคบดีนะครับ ผู้ลูกสาวจบ ข้อใหญ่ข้อหนานะครับ
50,000ลดได้
รถใจอยู่นะครับ เอานะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนครับป๋า
080
080
797
797
8463
8463นะสนใจ
ยโสธร
อยู่ยโสธรพี่น้องครับ เอาเล็บไปแต่งเอานะครับควายยืนขอก ลูกงามครับนะครับคุณนะทัดมาล่าก็มีนะครับขวัญจับดีพร้อมเนี่ยนั่นนี่ สองทางมีทัดมาล่ามีนะครับ หาบเงินหาบค่ำก็ดีนะครับ คุณนะ พวกขวัญจับดีครับนะครับ สาวน้อยโตดีพร้อมขวัญจับดีพร้อมนะครับ หน้าตาก็ออกสายพัฒนาเลยนะครับ คืออยู่นะครับ ครับขอบคุณครับผม ช่วงเดี๋ยวเอ็มมินพายางไปเบิงสต็อกเบิงนะครับ พายางเบิงสต็อก พาชโลลี่สิซื้อจักบาทนี่
ไปถิ่มใส่หญ้าไว้ได้ยินว่าไปเรียน
ไปเบิงกันนะซื้อกัน บักเล่ยาวๆซื้อ ซื้อทั้งงัวและควาย <laughs> โอ้ยใหญ่ๆ จะซื้อกี่บาท ให้กี่บาทนะครับ 40,000 เอา ยางให้40,000ท่านนะ160น้องบักปูนะครับ
บ่ลุง ไปไป จังน้อยยางก็ซื้อให้ดอกซื้อให้พ่อใหญ่ในยาง
ทั้งไง <laughs> กล้าให้
มันก็ขายงัว
ยางก็ขาดทุนนะ ยางก็ขาดทุนนะให้40,000 <laughs> โอ้ยบักปูใหญ่นะ ครับสูง160พุ่นเนาะครับชาโลเล่บักเถิกใหญ่นะครับ ยางว่าเต็มที่นะครับ เขาแก่เวียดนามว่าเต็มที่ให้ได้40,000ซั่น สร้างน้อย สร้างน้อยให้ได้40,000นะครับ โอ้ทางผุนเป็นจ่ายเงินกันบ่ ว่ามันยืนเห็นอย่างทางผุนจ่ายเงินกันแล้วนะครับ ทางผุนจ่ายเงินกันแล้วนะครับ มื้อนี้ก็ต่อคิวอยู่ข้างนอกนะครับ พ่วงขาว ขึ้นกระบือเต็มลำแล้วนะครับ นะพ่วงขาว2พ่วงนะครับกระบือ2พ่วงมื้อนี้นะครับ นะครับกระบือ2พ่วงนะครับมื้อนี้ อ๋อนะครับมื้อนี้จ่ายเงินกันเร็วนะครับนี่นะครับ ขึ้นเต็มลำแล้วนะครับ ล่องโคก คอกโล่งแล้วนะครับ คอกโล่งแล้ว ขึ้นเต็ม2พ่วงนะครับ มื้อนี้ในห้างปิดมื้อนี้ในห้างเข้าหน่อยมั้ง ครับ งัวเต็มนะครับ งัว3งัว2ลำกระบือ2ลำนะครับมื้อนี้ครับ งัวกำลังเริ่มทยอยขึ้นนะครับ ครับ งัว2ลำ ครับ มื้อนี้เต็ม4ลำนะครับ โอ้ งัว2ลำกระบือ4ลำ งัว2กระบือ2นะครับ นะครับ พ่วงนี้ ครับ งัว แม่กระบือลูกงัวนะครับ เต็มนะครับพ่วงแม่ลูกนะครับ มาทั้ง งัวกันเน้นงัวใหญ่ครับงัว120,000นะครับงัว30,000ก็ได้ขาย26,000 28,000นะครับ ร้อยเนื้อยังอ่อนอยู่นะครับแต่ว่ากำลังซื้อ นัดนี้กำลังซื้อ จากเทไปทางกระบือหลายขึ้นนะครับ นะครับ แต่ขายอยู่นะครับแต่ขายอยู่สภาพคล่องยังดีขึ้นอยู่นะครับ สภาพคล่องยังไปได้อยู่นะครับ นัดนี้ก็ดีขึ้นอยู่ดอกนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับ เจอกันไลฟ์หน้านะครับ